เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมพระเพทราชาชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดในโครงการจัดทำสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา และอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการใช้สื่ออย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้ได้ให้เกียรติบรรยายพิเศษในหัวข้อ สื่อนวัตกรรมทางการศึกษา กับการจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการดำเนินงานในโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก สำหรับโครงการนี้มีครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา จากสถานศึกษาในเขตพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้แก่จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี เข้าร่วมการอบรมจำนวน 120 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นในโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการจะมีทักษะในการจัดทำสื่อ และใช้นวัตกรรมทางการศึกษาระดับชั้นปฐมวัยและประถมศึกษา โดยมีคณาจารย์จากสาขาวิชาคณิตศาสตร์ และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาสังคมศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย และสาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ และสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เป็นวิทยากรการอบรม